ယေနဲ ဥပမာမကဲ ထူပါနဲ ထူပါကူဒီဟောယူ ပဘာမာ အိုင်ကပေးသူနဲ ဟော ပေးသူဟော ပေးသူနဲ အေခိုင်ယူနီလေဝနဲ
ဝဲခါဝနနွာနီကာ
အေခိုင်နနွာ နနွာကာနဲ
နနွာကာနဲ စေခူပလဲ
စေခူပလဲ
ဟိုမနကလင်းနပိုင်နာနသာခွဲ
တဲ့ချာ အေခလောင်းယူတာဝေ
နွာကာ ဝတတတတတ နွာနီ တတတတတတ
တော့ပြချုံ အေခိုင်တာဝေ နနွာကာပြ နဲ ဘာနော်လဲ ဝေ ဘာဝေပေါင်လာထောင်းနိုင် ချောင်းဝေပါအော်ပဲသူ
နနွာကာနလဲ နနွာနီလာနနဝေခူပလဲ စေခူပလဲ
စဲနလိုခဲတယ် ဒီလာပဲ ဒီလာပါ အော် ခိုင်ခိုင်ခိုင်ပဲတော့ โอเค ကျော်မဲ ID အဝဲမဲ စုမဲအဲ စုမဲအဲ နပါဆိုင်ကြ ပါ ဖလောလေကလောကြ ပါမစီတော့
မီယာကဒုက္ခ ဝစီ 0.3 မဲ
0.3
3 မဲ
မဲ 0.5 ပေါ့ စုမဲအဲဆိုတော့ ဒီလောက်နော် ကျဲသွားလဲ ကျဲသွားလဲမရဘူး ဟို နှုတ်သွားလဲမရဘူး တော့ဒီလောက်ပါ ရတော့ စီပါ စီပါမီပါနဲ့တူတူပဲ စုမဲအဲကတော့ နှစ်မျိုးဆက်လောက် တူတူပဲ ဘာတိုင်းတဲ့အခါပေါ့
တိုက်ဝင်ရဆရာ
ဟာ တိုက်ဝင်ရ
နိုင်အဝဲလွယ်မအောက်ကွယ်
ဟမ်
ကျဲ အဝဲလွယ်မဟို ကျဲတိုင်း စက်နိုးခဲတယ် ကမ္လအစာပဲတော့
အဝဲခိုင်လန် အဝဲခိုင်လန်
ဟဲ့ အခလောင်းတလာ
ဝနာ
စုမဲနပါဝါဝဲ
ဘာကီနာနဲ
အနပါဝါ
နပါယူကလာလေ
ကလာလေနဲ
နပါ
နစီလာ
ကလာလေ နနခွဲတော့ခါတယ် လဲထပ်သူကြွကြွလိုက် နမနကူညာ လောင်း လောင်း ကဲတော့ ရတော့ရရရ ဒါကြွကြွလာ
มันจะได้ทำ 20 20,000 เลยแหละ ค่าแรง
20,000
ค่าแรง 20,000 เลย
อันนี้
ไอ้คำมันนู้นไม่ใช่คำนี้ใช่ไหมพี่ คำนู้น
10,000
10,000 ไม่พอแล้ว
30,000 แล้ว
มันอะไรมันแพง
ใช่
นี่ စုမဲအဲ
แล้วผมได้เลยใช่ปะ
ยี่ห้อนี้นี่ ID กับ IC ไอ้ใส่เท่ากันนะครับพี่
เท่ากันไหม
ครับ
อันนี้เสียเท่ากัน
ตั้งเสร็จแล้วโอให้ทุกคนเอา feeler gauge เสียบดูว่าความรู้สึกว่ามันแน่นขนาดไหน
ได้
จะต้องได้อยู่ขนาดไหนถึงจะโอเค
ครับ
บางทีใส่เบอร์ซะว่าอันนี้ไอเสียเท่าไหร่
ไอเสีย
15
0.15
ครับ
บางคนอ่ะใส่ 0.15 เข้าไปปั๊บแล้วตั้งหลวม
รวม
ครับ
มันก็กลายเป็น
กลายเป็นมันไม่พอดี
67
อ๋อ
บางคนขันแน่นเกินไปก็ฟิตเกินไปแต่มันเสียบได้ไง
ครับครับ
แต่ว่าระยะของมันไม่เท่ากัน เพราะนั้นเราต้องรู้ว่าขนาดไหนคือขนาดที่มันพอดี ดึงเข้าออกแล้วรู้สึกยังไงหนืดๆหน่อยแต่ไม่แน่นแล้วก็ไม่หลวมไปให้มีความรู้สึกว่าอ๋อมันเสียบแบบเนี้ยขนาดนี้เดี๋ยวให้ทุกคนเดี๋ยวโอตั้งเสร็จแล้วรอให้ทุกคนเสียบดู
ได้
จะได้รู้
ถ้าถอดโชคในขันง่ายนะ
ต้องถอก่อนหรือเปล่าครับ
อย่าไปเลย เราจะจากค่าย ถ้ามาจากค่ายกันเคยขวาน้ำปีนะ
บอกว่าเริ่มต้นเป็นอะไรเป็นอะไรก็แค่นี้
ก็เลยอย่างนี้เลยแกเลยกูเราว่าทางนี้
ลำบากนิดนึง
ขันน็อตโชคออกให้หน่อย
อันนี้แค่ได้
น็อตโชคมันขันยากมันต้องให้ หลวมขึ้น
ไม่เป็นไร
ดึงออกเลย
นี่มันได้
ย กนี่ขึ้นยกล้อยกนี่ขึ้นแล้วก็ดึงออกสองก็ยังเป็นภาระเหมือนเดิม
ง่ายขึ้นนิดนึงป่ะครับ
นะ
สะดวกขึ้นไหมครับพี่
มันไม่สะดวกหรอก <laughs> ดูแล้ว
ไม่สุด
แต่อาจจะดีกว่าเดิมนิดนึง
มันไม่มีวัดมันไม่สะดวกเลยเนี่ย
<laughs>
เราก็ต้องทำเราก็หาท่ามันได้นี่เราได้ท่าแล้ว
อืม
เอาไปทำไม
น้องฝาข้อเนี่ยน่าจะคอตาคอตา PSP เลยนะ
อืม
เขาเปิดเตา PSP
เขาใส่สปริง
จับดูเหมือนกัน
เนี่ย
มีที่ลำโพง
เป็นที่ยังไง
อ่ะ
มาจับดูเลย
ขันชี
ขาดไหม
แก้ว
ได้ไหม
โอเค
อยู่ช่วยเจ๋งนะ
ซ่อนอ่ะ
ช่วยเล่นเล่พาเจียมันแม่อย่าพูด นะ
ก็
ในท้องอยู่ลงแล้วว่าอะไรอ่ะ
โอ้ยตีก็ดีเล่น
ช่วยเจ๋งมั้งเจ๊ เราจะพูดอะไรตู้ยาไปบ้างแต่ท้องนอนด้วยนี่
กล้องยาว
ท้องเจียวมั้ง
ครับ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้
เร็ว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 เราจะส่งงานแล้ว จับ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 
จับจับจับ
สตาร์ทโอเค
คล่องคล่องเจ
สตาร์ทโอเค
ช่วยเจ๋งไหม
แน่
หาหล่อไว้อ่ะ
ดูยังจับยัง
จับแล้วครับ
โอเคเนาะ
ครับผม
โอเคเนาะ
ไม่รีบ
โอเคถอดเลยนะ
ถอดแล้วครับ
เออ โอเคปิดฝา อ่ะประกอบ จะให้ประกอบ
ไม่ต้องทาก่อนนะ
ไม่ต้องทากาว แต่โซ่รู้สึกว่าหย่อนๆว่ะ เดี๋ยวหาอะไรมา ตุกมาตั้งนิดนึง
บอกว่าโซ่ก่อน
ประกอบเลยไม่เกี่ยวกัน
โอเคแล้วกดนะ
มันติดไหมมันติดก็ยกขึ้นใส่โช้ค อ่ะ ขัน
คุยกระปุก เออเออเออ
ดูข้างหลัง
对
จับแล้ว แต่โซ่มันหย่อน ไม่รู้ตัวโซ่มันเสียหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราตั้งเรา หย่อนมานิดนึง
หัวไว้ซ่อชงช้าไว้นะนันดูนะเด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 นะ
อืม
ซ่อเนี่ย ယူၶႃႈ ၶႄႇၼႆႉ ဘားလႄႈ ဘားလႄႈ ၵူၼ်းပလူမတူၼႆႉတႄႉ မၼ်းၵေႃႈ ၶွင်ၵေႃႈ ၶျူးၼႆႉ။
ตัวนี้สำคัญนะ ตัวนี้บอกด้วย เวลาคุณเขาขัน คุณต้องบอกด้วยว่าขันยังไง เดี๋ยวขาด
อย่าขันแน่นเกินนะ
แล้วโอริงรอบฝาจะต้องลูบให้มันเรียบ ตัวนี้สำคัญนะ ตัวน็อตครอบฝาเนี่ย ขันแค่ให้มันยุบตัวแล้วแน่นตึงสุดท้าย
ครับ
พอมันขันสุดปุ๊บ อีกนิดนึง
เรียบร้อย
อยู่ แต่ถ้าเราขันเกินไปเนี่ยขาดเลย น็อตสองตัวนี้จำไว้นะ
ครับ
แล้วน็อตสองตัวนี้แพงด้วย ตัวหนึ่งประมาณ 100 กว่าบาท เป็นน็อตเฉพาะของมัน ขันไม่ให้สุดเฉยๆ แล้วก็กึ๊บหนึ่ง
ครับ ไม่ต้องแน่น
เฉลี่ยขันนะ ล่างบนเลยเฉลี่ยขัน ถ้ามันอย่างเงี้ยมันติดตัวทีมันขันยาก ใช้ประแจแหวน
ใช้ประแจนะ
หรือตัวบล็อก ถ้ามันขันไม่ได้ ถ้าอยู่ระดับต่ำ เฉลี่ยขันนะ ล่างบนต้องเท่ากัน
ตัวบนเนี่ยใช้ตัวที่ถูกแล้วตัวบน
ถ้ามันสุดปั๊บ หยุดแล้วก็อีกหนึ่งกึ๊บ
มา เดี๋ยวพี่ขันให้มา น็อตตัวนี้มัน ถ้าเราใช้น้ำหนักเกินมันจะรูด ถ้าไม่รูดก็ขาดอะไรประมาณนี้ อันนี้มันเข้ายังไม่สุดเลยนี่
ใช่ เข้ายังไม่สุด
ยังไม่ตรง เนี่ย
เออ เมื่อกี้มันเสียงดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ตั้งเบรกนิดนึง
มาตั้งยากพี่น้องเสียแล้ว
เอ้า เงียบได้ไงอ่ะ
โอ้